เครื่องตัดฟิล์มกันรอยติดรถยนต์ เป็นเครื่องตัดฟิล์มกันรอยติดรถยนต์โดยตรง มีความแม่นยำสูง สเกลถูกต้อง 100%แนะนำสำหรับร้านตัดฟิล์มกันรอยติดรถยนต์ทั่วประเทศ จำเป็นต้องมีเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องมือชั้นเยี่ยมในการตัดฟิล์มกันรอยติดรถยนต์ โดยเรามีเครื่องสำหรับสแกนรูปภาพให้เป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ เพื่อมาเปิดในโปรแกรม Illustrator และ ColorDraw และสั่งตัดออกได้โดยตรง มีความรวดเร็วและแม่นยำสูง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจ้างคนตัด และมีความแม่นยำกว่าคนตัด สามารถใส่ม้วนฟิล์มได้กว้างสูงสุด 166 เซนติเมตร สามารถตัดฟิล์มได้ทุกชนิดไม่ว่าหนาหรือบาง ตั้งค่าแรงกดใบมีดและความเร็วได้ที่ในตัวเครื่อง โดยช่วงนี้เราแถมไฟล์สำหรับตัดรถทุกรุ่นให้ฟรีพร้อมเครื่อง สามารถเปิดได้ในโปรแกรม Illustrator และ ColorDraw และสั่งตัดออกมาได้เลย สเกลถูกต้องแม่นยำ 100% คุณสมบัติเครื่องเทียบเท่าแบรนด์ญี่ปุ่น แต่ราคาถูกกว่าเครื่องตัดแบรนด์ญี่ปุ่นหลายเท่าตัว สามารถตัดรายละเอียดเล็กๆได้ถึง 2 มิลลิเมตร โดยลอกฟิล์มออกได้ง่ายไม่เป็นติ่ง เครื่องของเราเป็นที่นิยมสำหรับร้านประดับยนต์แต่งรถตัดฟิล์มทั่วประเทศ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าของเรา เราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจากโรงงานจีน มีบริการหลังการขาย รับประกันเครื่อง 1 ปี มีอะไหล่ทุกชิ้น ราคาถูกที่สุดในประเทศไทย เครื่องใช้งานง่ายมาก แต่แค่ตั้งค่าความเร็วและแรงกดเท่านั้น และสั่งออกได้โดยตรงจากโปรแกรม Illustrator และ ColorDraw สามารถนำไปไดคัตฉลากสินค้า ใช้ได้ทุกวงการ เช่น วงการแต่งรถประดับยนต์ ตัดเฟกติดเสื้อกีฬา ร้านป้าย โรงงานการเมนต์ตัดกระดาษ เครื่องทนทานราคาถูกผ่อนได้ 10 เดือนผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคาร